มะเขือนี่ก็หลายเติบแล้วนะคะบ่ได้ปิดนะกับประมาณมื้อสองมื้อได้สามมื้อได้ทุกคน
อาทิตย์นี้
แต่เบอร์มันนะขี้ร้ายขี้ร้ายบางน้องเกสิเดให้เบิ่ง
ผีบ่มาเขาเอิ้นนะ
หื
มึงทาเฮาสูตรแต่ละคน <laughs> มึงสูตรแต่ละคน
ส่งขาสั้นนะ ส่งขาสั้นนะ
ทำสีค่าย เอาบ่
อืม เออ
ฮะ
ไป
ไปได้ประกาศไปตอนนี้นะ
เออเออ
จะขอฝากช่องแน่
มา
ลูกก็จะถ่ายดิคลิปนะ
เออมา
ขอให้ถ่ายดิคลิปด้วยนะเด้อ ไป
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มลูกขอ
หนึ่งสองสาม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพอกับ
บ๊ายบาย
ช่องน้องเก๋หรือว่าเกสรสาวภูไท channel จ้าทุกคน
หรือกีกีด้านน้อยชาเอ้า
มากับ channel มื้อนี้สองนาหลานเฮาอยู่ที่โซนเนาะเจียน
จำจียันได้อยู่บ่ไปได้ถ่ายคลิปโดนนะ
อยู่ที่โซนมะเขือนะทุกคนเนาะ นี่เฮาสิมาเอ็ดคอนเทนต์เก็บมะเขือเลยทุกคนเลย
น่ารักแกมา
คอนเทนต์กับเรื่องจริงนี่แหละเก็บมะเขือแล้วเฮาสิไป เลาะขายนะทุกคนก็คือแบบ
ตอนนี้ค่ะ
พากระต่ามาแล้วเนาะ กระต่ายังไม่ได้มีมะเขือจังมาทุกคน กับพาส้มบรรยากาศอยู่สวนนะทุกคนเนาะ สวนมะเขือเขาเอง บรรยากาศดีดี
เดี๋ยวขอตกขุมกันเด้อ
ไปเดี๋ยว พาพี่ๆมาเบิ่งมะเขือก่อน ลกซัมเลอร์สินะ
โอ้โอ้เจ็บเลย
<laughs> มะเขือเดี๋ยวนี้นะทุกคนเบื่อมันก็แห้ม
แต่รูปแบบคุณนั่นทาเด้อ
อืม เบื่อแห้มมันเป็นพยาธิเบื่อแห้มพี่ๆผู้เริ่มมีอันแนวอันนั้นบ่ แนวว่าอัน ดูแลมันนะ แนะนำน้องกีหน่อยเด้อ ฮึบ
นะ
หือ
ลูกบ่ได้ถ่ายเลย
แต่ละมือแต่ละเดทุกคนแบบน้องเกสิไปขาย
แต่ละมือแต่ละเดย์
สิไปขายมะเขือตลอดเลยซึ่งไอ้น้ำเนาะเป็นคนเฮาโสนดุหันนะน้องเกนะบ่ได้สู้ห้าวน้องเกสิเป็นคนไปเลาะขายหลายกว่าทุกคน มะเขือนี่ก็หลายเติบแล้วนะคะบ่ได้ปิดนะกับประมาณมื้อสองมื้อได้สามมื้อได้ทุกคน
อาทิตย์นี้
แต่เบอร์มันนะขี้ร้ายขี้ร้ายบางน้องเกสิเดให้เบิ่ง
ผีบ่มาเขาเอิ้นนะ
หื
ไม่เห็นคนไทยเขาเอิ้นว่าผีเลย ผีเฮงอะไรนะ
เบอร์มันเป็นนะนี่
ช่าง
คน
เพ
มันเป็นอันนี้นะ พี่ๆทุกคนมีวิธีแก้ไขเนาะเลอรักษาเนาะเลอ
เพ เพ
เดี๋ยวไม่อยากซีดพี่เลยบ่แนะนำน้องเก๋หน่อยเด้อ
ยูทูบอย่าที่สูตรใน YouTube ได้ง่ายๆนี่
อืม
ขันท้อง
แดด มานี้ก็พอดีพอปิดเนาะ มาคิงอนมามาปิดน้ำเดียว แดดส่องหน้าพี่ๆเอ้ย
แม่ละคือมีมันมาอยู่นี่ใด แม่ละ คือมีมันอยู่นี่ใด
มีบ่
มาบ้างไหม
อืม
ต้นน้อยๆนี่นะอยู่ต้นเดียวนี่นะ ดูดึงออกดู
บ่ถึงเอาให้ดู
เดี๋ยวหัวมีมันบ่มี
มันม่วง
มันเขียว มันเขียว
มันม่วง
มึงท้าเฮาสูตรแต่ละคน มึงสูตรแต่ละคน
ส่งขาสั้นนะ ส่งขาสั้นนะ
ซ้ำสีค่ายเอาบ่
อืม
รับเทียน
อยู่ไหน มีบ่ฟังพุทธนะ
ไปละ
หืมอ๋อมาเยอะอีหลีตัวนี้ทุกคนเบิ่ง
บอ ขอปิดขอปิดขอปิดไม่ใช่
นี่อ่ะปิดตรงนี้
ไม่ใช่
นี่ฮะ เห็นบ่
นะ
อ่ะ เยอะอยู่บ่
นี่หน่อย
เอ้า
นี่
ตาฟาดบ่ เอารถเอารถ
โคตรเยอะเลยดิ
เอา
โคตรเยอะ
ตาฟาดตาฟาดทุกคน
โคตรเยอะ
มาถือเฮา เราสวนมันนี่กะ บริเวณนี้นะทุกคนเอ้ย เบอร์มันนะเบอร์แฮมจนหมดเลย ยันได้ขายบ่เหิงดอกให้มันเป็นอันนี้สิยันมันแบบมันตายก่อนนะยังไม่ได้เก็บมาทุกคน เห็นได้เลยเด้เนาะ
ไปบ้านแม่ลาเก็บมือว่านมือนี้แหละ
พอมีวิธี ดูแลบอกน้องเก๋หน่อยเด้อแนะนำน้องเก๋หน่อย
ไปบ้านแม่ลาเก็บมือเสาร์นี่แหละ
เมยเด้ ทางนี้เด้นี่ทางนี้กะต้นบักหนาปืดหนึ่งทุกคน เห็นบ่จียอน
บักจียอนไหมล่ะ
<coughs> จียอนกำลังหาเลือกเก็บอยู่ทุกคน
อันนี้ได้ปะ อันนี้ไหนผดกับเอานะ เฮ้ยเฮ้ย
มาเป็นเพล
มาเก็บใส่นี่ฮะเด้อ
อืมอืม ผู้สาวอินเตอร์ มันไม่เก็บแล้วบ่ฟังนี้ไม่เห็นละมาหนึ่ง มื้ออื่นไปขายมะเขือ บักงามๆนึงทุกคน เป็นตาแซ่บแฮง ขายถุงสิบพันกีบเนาะพี่ๆเนาะผู้เลยเห็นน้องเกกะอุดหนุนซื้อซอยในเด้อ ช่วงนี้แฮงเต็ก รายได้ก็สิสั่ง สิหาแต่แบบปลูกเพาะผักปลูกหญ้าทุกคน อย่างอื่นก็บ่ค่อยมีแนวหาปานเลยผู้เลยเห็นก็ซื้อซอยน้องเกได้เด้อ ไปทุกคนไปเก็บต่อเนาะแล้วมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ คิงอนได้หลายแล้วคิงอน
ไปห้ามาหกมาเร็ว
มามาโฮมเดี๋ยวนี้ มานี่เยอะแท้ เยอะ มาบักเยอะเลย
มาเยอะไม่ได้วันนั้นนะ
อืม
มึงมาลูก
โอ้
นี่อยู่
เยอะอยู่นะอ่ะฮะพอเก็บไว้อ่ะเก็บใส่กระตานี่ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาฮอนเฮิร์นแล้วเนาะ เสื้อถุงไว้ไปขายทุกคน มาบักงามๆน้องตัวนี้ติ๊กโอ้เยอะคักเลย อืมบักเยอะเลย นี่ทุกคนถุงสิบพันประมาณนี้เนาะ เลย
ได้อีเมนะ จะเป็นคือเรียกมันใหญ่
นี่ทุกคน วิทย์มื้อนี้ก็คือว่าได้หลายเติบเนาะเกมขายได้แล้วหรือพี่ที่สิอุดหนุนก็อุดหนุนน้องเกได้เด้อพี่ๆ <laughs> ยังขายเยอะแยะช่วงนี้เพราะว่าเราได้ปิดขายแบบดุเนาะทุกคน นี่นับเบิ่งมาได้จักถุง เดี๋ยวเกมขายเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดถุง เก้าล่มมาทุกคน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ ห้า สิบหก เจ็ดสิบแปด เก้า สาม มีสามถุงทุกคน นี่ สองเอ็ดตัวนี้สองสองสองสาม ติดเมย์ได้สักสามถุงแล้วทุกคนเนาะ ต้องขายกับตกเงินบาทอยู่ประมาณอัน สองสาม ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะทุกคน ถ้าถ้าได้ขายหมดเลยทุกคนนี่
ว่าได้นะนะ
อึ๊บ
คือว่านะแบบว่า
นี่
อะไรนะ
หลายตึกเครื่องกระเป๋านะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีเพื่อหลายเนาะทุกคนเนาะน้องเก๋กะสีได้ไปขายต่ออีกคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องเก๋นะเด้อเพื่อขายมาอันเธอเบิร์ดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแน่โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณา